วันนี้พระลงมาฉัน13งดฉัน15พระลงมาฉันน้อยวันนี้ฝนตก การลงมาฉัน หรือไม่มาฉัน เป็นสิทธิ์ขององค์นั้น ให้เป็นหน้าที่ขององค์นั้นเป็นผู้ตัดสิน หลวงพ่อไม่ได้มีการ บังคับไม่ได้มีการ ชักชวน มีแต่การชี้นำชี้แนะ บอกว่าการฉันอาหารให้อิ่ม การปฏิบัติเป็นยังไง การที่ไม่การผ่อนอาหาร เป็นยังไง การอดอาหารวันหนึ่งสองวันเป็นยังไง ให้ทดลองดูสิ อันนี้คือชี้นำ ให้ทดลองดู ถ้าทดลองดูแล้ว มันไม่เกิดผล ก็ไม่ควรจะตามก็ไม่ควรจะนำ เป็นการเป็นเครื่องทดสอบทดลอง ในภาคปฏิบัติของ พระที่เขามาบวช มาศึกษา ในสำนัก สายของ หลวงปู่ หลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัว เป็นสายปฏิปทาที่ ไม่หรูหราอูอา ฟุ่มเฟือย เป็นปฏิปทาที่ สันตุถี อภิชตา สันตุถียังมาแล้วยังอภิชตาเป็นผู้มักน้อย เพราะนั้น การ กดอดอาหารเป็นหน้าที่ของแต่ละองค์ ให้สังเกต หลวงพ่อเคยพูดอยู่เสมอเหมือนกับการ ทำมาค้าขาย เราจะทำยังไงจึงจะได้ผลกำไร งอกเงยหรือว่าเป็นที่เป็นผลกำไรที่ เป็นที่ภาคภูมิใจเรา เป็นที่พอใจเรา การปฏิบัติ จิตตภาวนาก็ลักษณะอย่างนั้น ถ้าเราทำเป็นวันๆไปโดยที่ไม่ได้คิด โดยที่ไม่ได้ทบทวน โดยที่ไม่ได้ไตร่ตรอง โดยที่ไม่ได้ไข้ควรพิจารณา อดีตอนาคตปัจจุบัน กิจการงานของเราก็ ไปเป็น กระชังกระตายเป็นวันๆไปเท่านั้นเอง แต่เราทบทวนดูข้างหลังทำไมมันไม่ก้าวหน้า ทำไมมันเป็นลักษณะอย่างนี้ มันเป็นเหตุมาอย่างไร ควรจะสร้างเหตุให้ดีขึ้นไหม สิ่งเหล่านี้มันต้องอยู่กับตัวเองทั้งหมด แต่ถ้าตัวเองเข้มแข็ง ตัวเองบักบั่นตัวเองเข้มแข็ง ตัวเองแน่วแน่ มีความตั้งใจจริง มีความกล้าในที่จะลงทุนในภาคปฏิบัตินั้น เทวดา อารักษ์พยากรณ์ไม่ได้ บุคคลอย่างนั้น แต่ถ้าว่าพวกเราอ่อนแอ ทำอะไร ตามใจตัวเอง ตามกิเลสตัวเอง นั่นแหละ ถึงเทวดาพยากรณ์ขนาดไหน มันก็ยังต่ำเพราะตัวเองทำไม่ดี ทำไม่ถูกต้อง อ่อนแอ ท่านจึง มีนิทานเล่าเป็นชาดก เป็นแนวความคิดให้พวกเราท่านทั้งหลาย ได้ยินได้ฟัง ท่านยกเป็นชาดกขึ้นมานะก็น่าคิดเหมือนกัน ชาดกเรื่องนี้ คือสอนได้หลายรูปแบบ ความเข้มแข็งหนึ่ง ความกลางหนึ่ง ความอวดดีหนึ่ง ความไม่รอบคอบหนึ่ง ความประมาทหนึ่ง มันอยู่ในนิทานเรื่องนี้ว่างั้นแต่ นิทานที่หลวงพ่อจะพูดให้ฟังคือเป็นชาดกเนี่ย สมัยหนึ่ง พระเจ้าแผ่นดินเมืองกลิงกลา เมืองคลิงคะ เป็น ในยุคสมัยนั้นก็เป็นเมืองใหญ่ เป็นที่ยอมรับคนทั่วโลกว่าเป็นประเทศที่ว่ามั่งคั่งสมบูรณ์ เข้มแข็ง ถ้าจะเปรียบเทียบยุคสมัยนี้กันนู่นละอเมริกานู่นละว่างั้นแต่ยุคสมัยนั้นเขาว่าในถิ่นนั่นเขาว่าเมืองกลิงคะ เป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์ ใครเข้าว่าไม่กลัวใครทั้งหมดในพื้นปฐพีนี้ว่างั้น แต่ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินที่ปกครองนั้นก็ ลักษณะอวดดีกลางว่างั้นเมื่อตัวใหญ่มีอำนาจขึ้นมาแล้ว แต่ที่ก็มี ลูกสาว4 คนพระเจ้าแผ่นดินนั่นน่ะ ก็ใส่ ยานคล้ายๆว่า ใส่ยานใส่นี่แหละ ใส่รถในยุคสมัยนั้น เทียมด้วยม้า ไปตามเมืองต่างๆคล้ายๆว่า ถ้าพูดแบบภาษาอีสานบ้านเราก็ว่าแกงเท้าหาเสี้ยนว่างั้นแต่ แต่ภาษาถ้าพูดเป็นภาษากลางก็ว่า อะไร กลาง หาเรื่อง หาเรื่องใส่ตัวเองหาเรื่องใส่หัวตัวเอง ว่าข้านี่เก่ง แต่ได้ก็ส่งลูกสาวไปตาม ในราชรถ บอกว่า ถ้าหากว่าไปถึงประตูเมืองไหน ถ้าว่าประตูเมืองนั้น ยอม ก็เอาเครื่องบรรณาการใส่รถบรรณาการให้ลูกสาว แต่ถ้าหากว่าใครก็ตาม ถ้าหากว่าจะต่อกรสู้ศึกสงครามแล้วก็ให้รับลูกสาว ยึดลูกสาวเลย แล้วประเทศนั้นจะเห็นดีกันนะ แต่โลกนี้มันไม่ใช่ มันมีแต่ดอกกุหลาบปูด้วยพรมนะ มันมีขวากมันมีหนามเนี่ย มันมีหินโสโครก มันมีอะไรครบทุกอย่าง แต่พระเจ้าเมืองคลิงคะนี่ลืมคิดไป ว่าตัวเองเก่งลูกเดียวว่างั้นแต่ ทีนี้ก็ ไปถึงเมืองหนึ่ง แต่เมืองนี้หลวงพ่อจำชื่อไม่ได้ที่ว่าเมืองอะไรสเปสะหรืออะไรลักษณะอย่างนั้น พอเป็นภาษาบาลี ทีนี้มีอำมาตย์อยู่คนหนึ่งอำมาตย์ก็คือทหารใหญ่ของเมืองนั้นเขาก็เตรียมเมืองเขาไว้เหมือนกัน พอมากันเขาก็ส่งมากับ ทหารอำมาตย์ ทหารใหญ่คนนี้เอาเลย รับเลยงั้นเปิดประตูเข้ามาเลย ยึด นางสีนางนั่นเลย มอบให้แก่พระเจ้าอยู่หัวของเรา พระเจ้าอยู่หัวของเรา ก็ยุคนั้นสมัยนั้นท่านมันก็ไม่ปฏิเสธอยู่แล้วงั้นแต่พระนางพญา พญาแผ่นพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ อัคคมเหสีพร้อมกันสีเลยว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็ พอยึดแล้วทีนี้ ส่งข่าวไปถึง พระเจ้าเมืองคลิงคะพระบิดาทางนู้นน่ะ ท่านนั้นก็โหโมโหจัด เหมือนกับไปกระตุกหางราชสีห์อย่างนั้นน่ะ หรือไปเหยียบหางงูเห่างูจงอางอย่างนั้นน่ะ แผ่แม่เบี้ยเต็มที่เลยว่างั้นเถอะแกจะมาตะคุบ เมืองเนี่ยหาว่า เก่งกล้าสามารถ ยึด พระธิดาของตนเอง แต่นี่เขาก็ ส่งกองทัพมาเลยว่างั้นเถอะ ส่งกองทัพใหญ่เข้ามาเลย ทางนี้ก็ ส่ง กองทัพไปยันไว้เหมือนกันว่างั้นเถอะไปยันกันในระหว่างเมืองต่อเมือง พอยันกันเสร็จแล้วก็เจรจา ขณะนั้นน่ะ พอมัน พักศึกแล้วทีนี้พระเจ้าเมืองคลิงคะน่ะ คิดเห็นฤาษีท่านหนึ่ง อยู่ในภูเขาแถบๆนั้นน่ะใกล้ๆนั่นน่ะ ฤาษีตาทิพย์ว่างั้นแต่ ฤาษีตาทิพย์เนี่ย คล้ายๆมองเห็นอดีตอนาคตปัจจุบัน ใครจะเป็นยังไงฤาษีจะรู้ได้ทั้งหมด ฤาษีเนาะฤาษีตาทิพย์ว่างั้นในยุคสมัยนั้นเขานับถือฤาษีคนนั้นอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน พระเจ้าแผ่นดินเมืองกลิงคะก็เลย เข้าไปหาฤาษีท่านฤาษีครับ ผมสู้ศึกสงครามคราวนี้ผมจะชนะไหม ฤาษีก็บอกว่ายังอาตมายังตอบไม่ได้ เดี๋ยวจะถามพระอินทร์ก่อน เดี๋ยวพระอินทร์จะมาคืนนี่แหละ วันรุ่งขึ้นยังค่อยมาถามอีกนะ เดี๋ยวอาตมาจะให้คำตอบ ครับ แต่นี้เมืองคลิงค่าก็กลับไป พอกลับไปวันรุ่งขึ้นมาอีก พระอินทร์ก็มากลางคืนนั่นน่ะมาหา ฤาษีก็ถามว่าเนี่ย พระองค์ท่าน การสู้ศึกสงครามพระเจ้าแผ่นดินเมืองคลิงคะเขามาถามว่าการสู้ศึกคราวนี้ จะชนะไหม พระอินทร์ก็ตอบว่า พระเจ้าเมืองคลิงคะเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอน เพราะเขาใหญ่พร้อมหมดทุกอย่างเมืองนั้นแพ้ ทีนี้ก็พอพูดแล้วก็ พอลันวันรุ่งขึ้นเมืองคลิงคะก็มาถามว่า เป็นไงผมฝ่ายไหนจะชนะพระฤาษีตาทิพย์นั่นก็บอกว่า พระองค์จะเป็นฝ่ายชนะถามพระอินทร์ดูแล้วเมื่อคืน นั่นน่ะสิใครจะมาต่อกรผมได้ ผมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในปฐพีอยู่แล้ว มันจะมาแหยมได้ยังไง เบ่งขี้อวดอีกต่างหากว่างั้นแต่ <laughs> จากนั้นก็ไปแล้วทีนี้ พอไปเสร็จแล้วก็ ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย เมืองสเปน <laughs> สเปตะนี่อะไรเนี่ย เขาก็นับถือฤาษีนี้เหมือนกัน เขาก็เข้าไปหาอำมาตย์แต่พระเจ้าแผ่นดินไม่ได้เข้าไปหานะอำมาตย์คนที่จะต่อสู้นั่นนะ เพราะพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยไม่เอาอยู่แล้ว มีแต่อำมาตย์คนนี้แหละ จะต่อสู้กับพระเจ้าแผ่นดิน ได้เข้าไปหาอีกไปหาฤาษีตาทิพย์อีก ฤาษีตาทิพย์บอกว่า ฝ่ายชูเจ้าต้องเป็นฝ่ายแพ้ จะเป็นชนะได้ยังไงใช่ไหมฝ่ายนี้ฝ่ายหนึ่งชนะแล้วฝ่ายนั้นก็ต้องเป็นฝ่ายแพ้ ฝ่ายทุเจ้าต้องเป็นฝ่ายแพ้ แต่นี้ก็ แล้วมีอะไร เขาว่าฝ่ายแพ้ในฝ่ายชนะนี่มีอะไรเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องบ่งบอกล่วงหน้ามีไหม นี่อันนี้คล้ายๆว่าปัญญาเข้ามาเลยเด้ ถามหาเงื่อนงำเหมือนกัน จะมีไหม มีอะไรไหมเป็นเครื่องบ่งบอกว่าจะเป็นฝ่ายแพ้ฝ่ายชนะล่วงหน้า ฤาษีตาทิพย์บอกว่ามี คือในขณะที่ ยกพลไปสู้กันในระหว่างยกพลตะลุมบอลกันกำลังจะเข้าศึกสงครามกัน พระเจ้าแผ่นดินต่อพระเจ้าแผ่นดินจะ ขี่ม้าไปฟันดาบกัน จะมีโค สองตัว มีวัวอยู่สองตัว ถ้าหากว่าวัวฝ่ายไหนเป็นฝ่ายขาวฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าเป็นฝ่ายดำฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายแพ้ ให้เห็นกันแล้วกัน มันจะชนกัน ถ้าหากว่า วัวฝ่ายแพ้นี่คือวัวดำ วัวฝ่ายชนะคือวัวขาวปอด ทางอำมาตย์ได้ยินนะครับผม กราบลาฤาษีแต่ว่ายังไงก็ต้องแพ้แน่เหมือนกันเถอะ แต่ว่าความแพ้ของอำมาตย์คนนี้นะไม่ย่อท้อเพียงแค่นั้นฝึกฝนทหารตัวเองอย่างเข้มงวดกวดขันที่สุดเลยว่างั้นเถอะ ทหาร ของตัวเองแปลว่าทหารสู้ตายของตัวเองอยู่ในกายของตัวเอง1,000ว่างั้นเถอะ และทหารวงนอกอีกเป็นหมื่นว่างั้นเถอะแต่ทหารสู้ตายเนี่ย1,100ให้แค่ว่าทหารสู้ตายเนี่ยตัวเองยังไงก็ต้องอย่างนั้นว่างั้นเถอะ ทีนี้ก็เอาทหารสู้ตายของตัวเองขึ้นไปบนภูเขา ไปถึงภูเขาแล้วก็อบรมทหาร หารทั้งหมด เรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใช่ไหม ทหารก็ใช่ครับ <laughs> พร้อมกันเอาถ้าพวกเรารักชาติเสียสละเพื่อพระเจ้าแผ่นดินเราจริงเอาโดดหน้าผา ให้ทหารทั้งหมดกอง1,000ว่างั้นกระโดดหน้าผา ทหารก็วิ่งกู้ไปที่กระโดดหน้าผาจริงๆพอจะกระโดด แม่ทัพใหญ่ก็ยศทหาร พวกเราทั้งหลายเราเห็นแล้วพวกท่านเสียสละเพื่อชาติจริงๆตายได้เพื่อชาติเอายศ เอาลงไป พอลงไปถึง ในเมืองเสร็จแล้วก็ ไปพูดกับพระเจ้าแผ่นดินบัด ผมได้ไปถามฤาษีตาทิพย์ดูแล้วว่า ในขณะที่สู้ศึกสงครามนั้นจะมีวัวปอดวัวฝักขาวปอดกับวัวดำ แต่วัวดำนั้นเป็นวัวของพวกเราเพราะเป็นฝ่ายแพ้ เพราะนั้นขณะที่ เข้าไปสู้ตรุมบอลกันนะ จะเห็นได้ตั้งแต่พระเจ้าแผ่นดินสองคนสององค์เท่านั้นฝ่ายเขาก็ฝ่ายเราแต่พวกผมไม่เห็น เพราะนั้นในขณะที่พระองค์เห็น วัวสองตัวชนกันนั่นนะ ให้พระองค์เนี่ยเอาดาบ สามง่ามเนี่ยไปแทง ท้องวัวขาวตัวนั้นเลยงั้น แล้วก็ตะโกนด้วยบอกด้วยว่า เอาแทงตรงนี้แทงตรงนี้ว่างั้นพร้อมเหมือนกัน ทีนี้ก็ ถึงคราวแล้วก็บอกทหารอีกในเมื่อพระเจ้าแผ่นดิน วิ่งไปแทงอย่างนั้นให้พวกเราทั้งหลายลงไปกดลงตรงนั้นพร้อมกัน พร้อมตะโกนเลยเราชนะแล้วบอกพูดอย่างนั้นด้วย ผลที่สุดก็นัดกันเสร็จเรียบร้อยก็ยกพลเข้าไปหากัน พอยกพลเข้าไปในระหว่างกลางก็เห็นวัวสองตัวจริงๆออกมาคนละข้างก็ โดดไปชนกัน ในระหว่างกลางพระเจ้าแผ่นดินต่อพระเจ้าแผ่นดินจะ ตะลุมบอลกันว่างั้น อำมาตย์ก็เห็นมาเห็นไหมเห็นวัวไหมเห็นวัวไหม พระเจ้าแผ่นดินก็เห็นเหมือนกันเอาเลย พระเจ้าแผ่นดินคนนี้ก็ จับหอกได้ก็วิ่งไปกดเข้าไปท้องวัวขาวตัวนั้นเหมือนกัน ก็ตะโกนให้ทหารเข้าไปช่วยแทงเข้าไปอีกแล้วก็ตะโกนเสียงดังเขาอีก เราชนะแล้วแต่นี้พระเจ้าแผ่นดินทางนู้น ไม่ได้เตรียมพร้อมอะไร คิดว่าตัวเองจะชนะเลยก็ไม่ได้เตรียมการอะไรไว้ทั้งหมด ปล่อยปละละเลยไม่ได้เตรียมกงเตรียมการว่ายังไงก็ต้องชนะ ผลที่สุด เหมือนกับหามผีตายเหมือนกับหามคนตายมาสู้สงครามอย่างนั้นน่ะ เหมือนคนตายมันจะสู้ได้ไง หามมาสู้หมากับหมาก็กัดกินอะไรอย่างนั้นจะหามไปสู้อะไร มันก็กินหมดนั่นน่ะเพราะมันคนตายแล้ว แต่นี่ก็พอตะโกนเท่านั้นน่ะเอ้ย วิ่งหนีเลยท่านนี่แตกทัพ กระเจิงในทัพใหญ่เหยียบกันละเนระนาดตายอีกต่างหาก ก็ด่าฤาษี ฤาษีโกหกฤาษีไม่มีศีลฤาษี ไม่มีคุณธรรมโกหกว่าเราจะชนะ บอกว่าเราทำไมจึงแพ้ได้ ฤาษีอย่างนี้ใช้ได้ยังไงในโลกเนี่ย ด่าฤาษีอีกต่างหาก แต่นี้ก็กลับไปพอกลับไป ฤาษีก็รู้แล้วว่าพระเจ้าแผ่นดินเมืองคลิงคะเนี่ยแพ้แล้ว ผายทัพแล้วแพ้แล้ว ตอนนี้ตกกลางคืนมาพระอินทร์ก็เข้ามาหา อินทร์มาหากับ พระฤาษีก็ถามพระอินทร์ บอกว่าท่านเป็นเทวดา ทำไมท่านโกหกได้เหรอ ท่านบอกว่า พระเจ้าเมืองคลิงคะเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะแต่บัดนี้เป็นฝ่ายแพ้เสียแล้ว เทวดาโกหกเป็นอยู่เหรอเทวดาโกหกได้อยู่เหรอ พระอินทร์บอกว่าเทวดาเนี่ยโกหกไม่ได้พูดตามความเป็นจริง แต่ว่าพญาเมืองคลิงคะเนี่ย ไม่พร้อมสักอย่าง ไม่เตรียมพร้อมสักอย่าง เป็นผู้อ่อนแอเป็นผู้ประมาท เหมือนกับคนตายแล้วจะหามาสู้กับคนที่เขาพร้อมจะได้ยังไง คนที่กล้า เป็นวีรบุรุษวีรสตรี เป็นผู้ตั้งมั่นแล้ว ถึงจะทำนายทายทักขนาดว่าเป็นผู้แพ้เป็นผู้อ่อนแอก็ตาม แต่เขาเป็นผู้กล้าหาญเป็นผู้บากบั่นเป็นผู้ กระทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง เทวดาก็พยากรณ์ไม่ถูก เทวดา พยากรณ์ไม่ถูกคนประเภทอย่างนี้ เพราะเขาพร้อมที่จะชนะได้ ในเมื่อเขามีความตั้งใจมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น แต่ว่าคนที่ อ่อนแอเท่านั้นน่ะเทวดาพยากรณ์เป็นยังไงเป็นอย่างนั้น เพราะนั้นเรื่องโหราศาสตร์อะไรก็ตาม พยากรณ์ได้แต่คนอ่อนแอเท่านั้นถ้าคนเข้มแข็งแล้วพยากรณ์เขาไม่ถูกทั้งนั้นแหละ เทวดาบอก เพราะฉะนั้น พญาเมืองคลิงคะจึงเป็นฝ่ายแพ้เพราะว่าอ่อนแอไม่ได้เตรียมพร้อม อยู่ในความประมาทคิดว่าตัวเองจะชนะ เพราะนั้นจึงไปเป็นฝ่ายแพ้ แต่เมืองตรงกันข้ามเนี่ยเขาเป็นผู้เตรียมพร้อม วางแผนไว้ดีเขาจึงเป็นฝ่ายชนะ เพราะนั้น ผู้ที่เตรียมพร้อมไว้อยู่เสมอเนี่ยถึงจะเป็นคนกลุ่มน้อยก็จริงแต่เขามีความพร้อมเพียงสามัคคีกัน น้ำหนึ่งใจเดียวกันขนาดขึ้นบนหลังเขาประกาศให้กระโดดหน้าผาเขาพร้อมที่จะกระโดดตายแทนพระเจ้าแผ่นดินของเขาได้ เพราะนั้นเขาจึงเป็นฝ่ายชนะ แต่นี่ก็ <laughs> จะทำยังไงได้ ตัวเองก็กลับไป อันนี้แหละ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าท่านยกนิทานสาธกขึ้นมาแล้วท่านจึงสรุปว่า บุคคลใดก็ตาม พระสงฆ์ใดก็ตาม ท่านผู้ใดก็ตาม ถ้ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจมีความบักบั่น จะเป็นฝ่ายชนะได้ แต่ถ้าว่าผู้ใดมีแต่เชื่อ เขาทำนายให้ ว่าอย่างนี้แล้วกันนองคอยงอมืองอเท้าคิดว่า ราชรถจะมาพาดมาเกยเรา เราก็คงจะมีความสุขอย่างที่เขาทำนายทายทัก มีแต่ความล่มจมที่เข้ามาสู่เขา เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้มุ่งมั่นเขาไม่ได้มีความพยายาม ที่จะต่อสู้ในสิ่งเหล่านั้น เพราะกรรมคือการกระทำของตัวเองเนี่ยนะถ้าเราทำดีแล้วสิ่งที่ดีมันจะต้องตามมาถึงเราถ้าทำกรรมไม่ดีแล้ว กรรมไม่ดีนั่นนะจะต้องตามเรา เพราะนั้นพวกเราทุกคนนะ ให้มีความตั้งใจให้มีความมุ่งมั่นให้มีความขยัน ถ้าว่าพวกเราจะภาวนาสิ่งไหนก็ตาม เราจะไปท้อแท้อ่อนแอว่าบุญบารมีเราน้อยบุญบารมีของเราไม่ถึง บุญบารมีของเรายังไม่เพียงพอ การศึกษาของเรายังต่ำ การกระทำของเรายังด้อย มันเป็นเรื่อง ทับถมจิตใจของเราทั้งนั้น วันนี้ได้พูด เรื่องนิทานชาดกเป็นเครื่องประกอบ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย จะได้ดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกต้องเป็นธรรม ให้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ต่อนนี้ไปรับพร